แต่นี้แต่เดี๋ยวตรง ตรงว่าจะได้หลายจะได้หลายช็อตมาก
เออ
มีเดินห่างๆไปเลย
หนูหันมายิ้มให้แม่หน่อยลูก <laughs>
จะถ่ายแล้ว ไปไปนู่นเลยดีกว่า
พี่ปีโป้เอามุมแถวนี้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมอยู่ตรงเหลี่ยมพี่มนต์นั่นแหละครับ
โอเคได้อะ
เดี๋ยวถ่ายย้อนไปเลยเดิน
ได้ได้ได้
เดินแค่นิดเดียวครับ จะเดินเร็วๆนี่บาดเอาเรื่องเลย
ได้ใช่ใช่พี่ปีโป้ใส่เอารองเท้าแตะมาเปล่า
อย่ามา เอามาครับใส่เท้าแตะมา
ให้บีลากกระเป๋ามาให้ไหมบี
หนักนะ
หนักมากเลยเหรอ เฮียเฮียการไปเอากระเป๋ามาให้ถือกระเป๋าสีเหลืองให้พี่ปีโป้หน่อยเออ
ถือพี่เขาถือเลย แป๊บนะครับ
มันหนักไอบีมันถือของเต็มไปหมดเลย
คราวนี้ยังได้ feel เดินกันมาแล้วคุยกันแล้วก็ยิ้มน่ารักน่ารัก แป๊บนะใช่โอเคค่ะ
รองเท้าแกด้วยเนอะ
ใช่เราจะเดินยาก แป๊บนึงเค้กค่ะ ตอนนี้เหมือนพี่ผู้หญิงเข้าใจว่ามันมันเดินยาก มันเลยเวลาตอนเดินอ่ะมันจะก้มระแวงเท้าอย่างเดียว เดินจริงไม่เดินเดิน